สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทย วันนี้พูดคุยเรื่องประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะ ซึ่งทราบว่าพี่น้องอสม รวมทั้งบุคคลในครอบครัวหลายคน ก็ใช้บริการประกันสังคมมาตรา สี่สิบ อยู่นะครับ วันนี้จะพูดคุยกรณีที่เรามีประกันสังคมมาตรา สี่สิบ เราจะใช้สิทธิ์กรณีเราเจ็บป่วยได้หรือไม่อย่างไรนะ ทุกท่านดูตามนี้นะครับว่า ก่อนอื่นต้องพูดว่าผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ก็คือบุคคลทั่วไปนะครับที่ประกอบอาชีพอิสระ หรือเป็นแรงงานนอกระบบไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ก็คือคนทำงานในบริษัทที่เราจ่ายประกันสังคมคนละครึ่งกับผู้ประกอบการนะครับ แล้วก็ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า ก็คือคนที่ประสงค์จ่ายเงินเองนะ ต้องไม่ใช่ในสองกลุ่มนี้นะครับ ตามพระราชบัญญัติประกันสังคมพศสองห้าสามสาม โดยจะมีการจ่ายเงินสมทบทุกเดือนตามอัตราและรูปแบบที่พี่น้องอสมได้สมัครในมาตรา สี่สิบ ไว้นะครับ ทีนี้คำถามกรณีที่ผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ กรณีเกิดเจ็บป่วยนะครับ เอางี้นะ ใครที่เจ็บป่วยนะครับต้องบอกว่าประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ไม่ได้คุ้มครองเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาพยาบาล เมื่อเจ็บป่วยถ้าใครมีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพ หรือว่าบัตรทองบัตร สามสิบ บาทเนี่ยแหละครับ ท่านก็ใช้สิทธิ์เบิกจ่ายนะครับ ในบัตรทองนี้ได้ หรือคนที่มีสิทธิ์จากกรมบัญชีกลางเช่นสิทธิข้าราชการต่างๆขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของข้าราชการพลเรือนอย่างเนี้ยท่านก็ใช้สิทธิ์ที่ติดตัวท่านมาโอเคไหม ก็คือเฉพาะม สี่สิบ ไม่คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลนะครับ ทีนี้กรณีเจ็บป่วยท่านจะทำอย่างไร บุคคลที่สมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ เมื่อเจ็บป่วยก็ใช้สิทธิ์การรักษาเดิมของท่านที่มีอยู่แล้ว เช่นหากได้รับสิทธิ์เบิกตรงจากกรมบัญชีกลาง หรือมีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสิทธิ์บัตรทองจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.ก็ยังคงได้รับสิทธิ์นั้นๆตามเดิมนะครับ ทีนี้คำถามคือว่าแล้วมาตรา สี่สิบ เนี่ยให้ประโยชน์อะไรกับผู้ประกันตน มาตรา สี่สิบ ไม่ได้ให้ความคุ้มครองในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลแต่จะให้เป็นเงินทดแทนการขาดรายได้ กรณีท่านประสบอันตรายเจ็บป่วย หรือกรณีทุพพลภาพ รวมถึงจะได้รับค่าทำศพกรณีเสียชีวิตนะครับตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กำหนด การใช้สิทธิ์ในการเข้ารับบริการกรณีท่านที่มีประกันม สี่สิบ จะเข้ารักษาพยาบาลขั้นตอนที่หนึ่งท่านต้องติดต่อหน่วยงานปฐมภูมินะครับกรณีท่านเป็นบัตรทองนะ ถ้าหน่วยบริการเขาเกินศักยภาพ เขาจะส่งตัวท่านต่อ ไปในโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลที่มีศักยภาพในการรักษาที่ดีกว่านะครับ และข้อสองท่านต้องแจ้งความจำนงในการใช้สิทธิ์บัตรทองก่อนเข้ารับบริการ และข้อสามท่านต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ สำหรับการเช็คสิทธิ์การรักษาพยาบาลทำง่ายๆด้วยตนเองนะมีสี่ขั้นตอน หรือว่าสี่ช่องทาง ช่องทางที่หนึ่งใครต้องการตรวจสอบสิทธิ์รักษาพยาบาล โทรที่สายด่วนสปชหนึ่งสามสามศูนย์กดสองนะครับนี่คือช่องทางแรก ช่องทางที่สองเข้าไปที่เว็บไซต์สปชที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ที่ขึ้นหน้าจอนี้อยู่มุมขวาด้านล่างนะครับ ช่องทางที่สามก็คือใช้แอปพลิเคชันสปชเลือกเมนูตรวจสอบสิทธิ์ตนเอง และช่องทางที่สี่คือ ไลน์ โอ เอ ของสปช ท่านไปที่ ไลน์ แอด นะครับพิมพ์ค้นหานะครับ ที่ ไลน์ แอด แล้วก็ เอ็น เอช เอส โอ นะ พิมพ์ แอดไซน์ ข้างหน้านะครับแล้วก็ เอ็น เอช เอส เอ็น เอช เอส โอ นะครับเลือกเมนูตรวจสอบสิทธิ์ท่านใช้วิธีนี้นะครับในการค้นหาว่าตัวท่านเองใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลอะไร นี่ก็เป็นข่าวสารที่ต้องการจะให้พี่น้องอสมรวมถึงท่านผู้ฟังทุกท่านมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการประกันสังคมเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ก็ไม่ครอบคลุมค่ารักษาพยาบาลใช้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลที่ท่านมีอยู่เฉพาะตัวของใครของมัน ขอบคุณนะครับสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ